จองนั่งร้านก่อน จะทาสีข้างหน้านี้ใช่ไหม ทาสี เอาไม้มาจากไหนไม้ไผ่คืองามจ้ะ
មកពីអាងធ្នង
โอ้ มีอุ้ย เป็นสิบล้อรถวะนี่บักหลายหนึ่ง กำลังมัดนั่งร้าน
ไงมุนยะ ไงมุนกัดมันออกจีนตอก รอยแล้ว
นู่นู่วิ่งตาม กำลังมัดนั่งร้านนะคะ เพื่อจะขึ้นไปทาสี อยู่ที่อุโบหลังคาตรงนี้เนาะ ทาสีตรงนี้ทาเสร็จแล้วเนี่ย สวยงาม วันนี้มีแดด วันนี้แดดร้อนค่ะ ชาวบ้านกับ คณะสงฆ์นะคะ ช่วยกันมัดนั่งร้าน ทำเป็นตารางขึ้นไปหลังคาโบสถ์นะคะ หลังคาอุโบสถนะคะ อุโบสถเก่า สร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย สิบสี่ ทำให้เก่านะคะ แล้วก็ เกิดการรั่วซึมของน้ำ เปลี่ยน หลังคาเรียบร้อยนะคะทุกคน